ค่ะ ก็ขออนุญาตเนาะสวัสดีกับทุกๆท่านนะคะก่อนอื่นต้องขอ กราบขอบพระคุณและก็กราบอนุโมทนาสาธุบุญทุกๆท่านที่ได้ร่วมสมทบบุญนะคะกฐินหลวงพ่อกลมนะคะและก็ได้แยกจำแนกออกไปทำบุญจำนวนห้าวัดดังนี้นะคะเงินทั้งหมด ยอดโอนล่าสุดนะคะขอปิดยอดก่อนนะคะไม่ขอรับโอนอีกแล้วขอปิดยอดก่อนนะคะ ทั้งหมดเป็นยอด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แยกไปดังนี้นะคะแยกซื้อชุดผ้าไตรจีวรพร้อมบริวาร สามพันห้าสิบ บาท ไปวัดพระธาตุพนมสมทบ อาหารอาคารผู้ปฏิบัติธรรมสมทบอาอาอาหารผู้ปฏิบัติธรรม หนึ่งพัน บาทนะคะที่วัดธาตุพนมวรวิหารค่ะแล้วก็ต่อมา วัดป่าอริยทรัพย์ห้าร้อยบาท วัดพุทธอุทยาน สามร้อยบาทแล้วก็วัดบ้านนาบงอีกสองร้อยบาทนะคะ แล้วก็ ยอดรวมเป็นนะคะรวมเป็น รวมเป็นยอดสามวัดนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าพัน ห้าสิบ บาทนะคะแล้วก็รวมกับ กฐินที่เป็นต้นเงินไปทอดที่วัดโพชัยนะคะตำบล รามราชตำบลรามราชอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมอยู่ที่ หก พัน แปดร้อย ห้าสิบสาม บาท หกพันแปดร้อยห้าสิบสาม บาทนะคะ แล้วก็ตัดสินใจใส่ เอ่อเขาเรียกว่าถวายเป็นปัจจัยใช้ส่วนตัวกับพระทั้งสองรูปเผื่อมีอะไรประสานงานก็ท่านละสามร้อยบาทหกร้อยเป็นก็จะเป็นเจ็ด สี่ห้าสามนะคะซึ่ง หนึ่ง สอง เก้าเก้าเก้า ตอนนี้เหลือยอดเงินที่ตั้งต้นสี่ร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะปิดแล้วนะคะยอดเงินที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวถ้าหากมีวัดไหนต้องการหรือเป็นกฐินก็จะแยกไปทำบุญนะคะก็อนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี น้องหลิงน้องออมนะคะแล้วก็ท่าน ท่านที่ได้ร่วมทำบุญนะคะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับช่องเจ้าหงังงังนะคะขอให้ทุกคนได้กล่าวคำว่าอนุโมทนาสาธุแล้วคราวนี้ ได้ของที่ระลึกมาให้เรียกว่าของที่ระลึกนะคะ สำหรับท่านที่ทำบุญ หลัก หนึ่งพัน บาทขึ้นไป เราขอที่อยู่นะคะทักในไลน์นะคะขอที่อยู่ทักในไลน์แจ้งในไลน์เราจะส่งมอบของที่ระลึกให้นะคะเดี๋ยวดิฉันจะส่งให้สำหรับท่านที่ห้าร้อยบาทรู้สึกว่าจะมีจำนวนหกท่านนะคะจำนวนหกท่าน ก็ ขอที่อยู่นะคะขอที่อยู่สำหรับส่งของที่ระลึกแล้ว ต่ำกว่านั้นทำอย่างไรเหลืออีก หนึ่ง ชิ้นของที่ระลึกเหลือหนึ่งองค์เหลือหนึ่งองค์ก็คือเราจะทำการสุ่ม การสุ่ม แล้วก็ สุ่มจากผู้ที่ร่วมทำบุญนะคะแล้วก็หยิบรายชื่อมาเดี๋ยวจะเราจะประกาศ <laughs> มีมีมีแค่หนึ่งองค์ค่ะแต่สำหรับท่านที่บอกว่าไม่รับเราจะขอตั้งเป็นกองทำบุญ ก็ ให้แจ้งว่าไม่รับและขอส่งคืนเป็น ไว้เป็นวาระในการทำบุญร่วมกันต่อไปก็ได้นะคะอันนี้ชี้แจงเพราะของที่ระลึกได้มาสิบชิ้นได้มาได้ได้มาสิบองค์นะคะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นถวายจัดสร้างนะคะก็ไม่น่าจะได้ทำอีกแล้วเออน่าจะรุ่นแปดแปดรอบเสมาครบรอบเก้าสิบหกปีของหลวงปู่นะคะอันนี้ท่านเป็นเอ่อแล้วก็บนเหรียญก็จะมีถือว่าเหรียญก็สวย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 มากทีเดียวแต่ถ้าท่านไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรท่านอยากจะร่วมทำบุญต่อก็ส่งมอบไว้เป็นที่กองกลางไว้ให้เราเราก็จะทำการจัดการต่อไปเผื่อมีใครอยากจะเช่าบูชาเอาเงินไปสมทบต่อเราแต่ว่ากฐินพระธาตุพนมนะคะวันที่เก้าเพราะว่าไปกราบพระอาจารย์มาท่านก็แจ้งอยู่ก็เลยได้สมทบเป็น ค่าอาหารอาคารปฏิบัติธรรมก่อนวันนั้นเดี๋ยว ถ้า ท่านได้ฟังเงื่อนไขแล้วรบกวนติดต่อ ใต้คอมเมนต์ใต้ช่องด้วยนะคะ อ่าฟังเงื่อนไขให้ดีนะคะสำหรับคลิปที่ก่อนไปทอดเอ่อไปร่วมสมทบ กองกฐินนะคะเมื่อวาน เราก็เป็นการทำขึ้นมาเพื่อ ยับยั้งหรือป้องกันเพราะเราเห็นลวดลายของท่านนี้คอมเมนต์ คอมเมนต์มาแล้วแหละเหมือนกับการมาตีแยบว่าเออถ้าเราแบบพูดไปอย่างนี้เขาจะว่าอะไรไหมก็ไม่มีใครว่าไม่มีใครว่านะเพราะยังไม่ได้อยู่เข้าเข้าขั้นที่จะไปสร้างความเสียหายแต่ต่อมาเริ่มว่าคนโน้นคนนี้โดยเฉพาะว่าค่อยนี่เขาก็ว่าแบบ พอพอว่าค่อยได้ก็จะลุกลามไปว่าคนอื่นเดี๋ยวไปพัวพันเป็นชนวนรากเหตุแห่งความขัดแย้งอีกกรุณาคอมเมนต์ดีๆอย่างเช่นอ๋ออันนี้น่าจะมาจากอะไรอะไรเขารู้แหละเขารู้แหละว่าเป็นคลิปที่ถ่ายบงถ่ายแบบเขารู้แต่ว่าลักษณะการพูดเราก็ยังสรุปดึงออกมาให้ท่านแล้วแต่ท่านก็ ไม่เอะอะฟังอะไรใส่นวมจะต่อยอย่างเดียวเลยก็ถ้ายังไม่แม่นก็กลับไปหรือว่าออกจากทะเบียนหมู่บ้านเราไปเลยเรากลัวว่าจะมาสร้างความวุ่นวายปวดหัวนี่เออแต่ถ้าสมมุติว่าบางคนที่เขาเม้นดีๆอย่างเช่นว่าอ๋ออันนี้นะคะน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แหละไม่ใช่แบบว่ามาขึ้นมโนไร้สติเพ้อเจ้อ ไร้สาระนี่ข่อยมักแห้งหมอฟ้าละดาแล้วว่าไร้สาระ ข่อยว่าที่จริงนั่น ก็รู้อยู่ละว่าเจ้าของไร้สาระ ไอ้จุดไหนมันไล่ได้ก็ไล่ไอ้จุดไหนที่มันต้องมีสาระมันก็ต้องบีบบีบเอาไว้นะคะแฟร์ไม่ได้แปลว่ายินยอมนะคะสงบนิ่งก็ไม่ได้แปลว่า เขา ทำอะไรไม่เป็นก็อย่าพยายามตียับจากคอมเมนต์เพราะเราลักษณะเราดูรู้ว่าคลื่นความคิดคุณคิดอะไรอยู่เราก็เลยยุติ เพราะว่า ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวก็คนอื่นถ้าไม่ปรับปรามไว้ป้องกันไว้ตักเตือนกันไว้ก็จะไปลุกลามนะคะขอให้มีแต่ความสงบนะไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองอะไรเขาหรอกไม่ได้โกรธไม่ได้เคือง อนุโมทนาสาธุเด้อนี่มาหัดหัดทำบุญเหมือนอย่างชาวบ้านชาวช่องเขานี่จะได้มีอะไรน่ารักน่ารักกระมุ้งกระมิ้งไว้คุยกับเขาไม่ใช่ ซัดขึ้นก็ ใส่นวมมามันก็ไม่โอเคนะน่ารักน่ารักกันหน่อยยิ้มยิ้ม เนี่ย นะเดี๋ยว ยังไงแทนที่ค่อยจะได้ทำคลิปสอเจริญเพราะค่อยบอกแล้วว่าค่อยนี่ชอบคลิปนั้นมากๆเลยเป็นคลิปที่จะ ไขภาษาและความรู้สึก ได้มากที่สุดทั้งที่เป็นคลิปธรรมดาแต่ค่อยจะเห็นมุมมิติแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวค่อยมาติดตามนะนะวันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ เนาะสวัสดีค่ะ